พระพุทธเจ้ามียาดี บอกลูกบอกหลานต่อมานี่สองพันห้าร้อยกว่าปีนะลูก ยาดี แก้โรคระบาด สี่อย่าง หนึ่งมูดสองคูดสามเท่าสี่ดิน หนึ่งเยี่ยวสองขี้สามขี้เท่า สี่ดิน แต่ว่าที่เราเอาใกล้ตัวได้ที่สุดนี่ก็จะเป็น เยี่ยวกับขี้นะลูกนะ เยี่ยวนี่เวลาที่เยี่ยวต้นเยี่ยวนี่ห้ามเอาให้มากองเอาช่วงมันเยี่ยวออกไปแล้วแล้วก็ช่วงตรงกลางมันปลายเยี่ยวก็ไม่เอา ขี้ก็ต้นเยอะต้นขี้ก็ไม่เอาเอากลางขี้ปลายขี้ก็ไม่เอานี่มีในบัญญัติหมดนะลูกนะ ที่พ่อรอดมาในป่าในเขาก็เรื่องนี้แหละก็ก็รอดมาก็เพราะว่าเยี่ยวนี่แหละแต่ว่าไม่ถึงกับยังไม่ได้ถึงกินขี้ตัวเองนะลูกนะ เพราะว่าพวกกินขี้นี่ถึงขั้นหนักคืออสรพิษร้ายกาจที่กัด ยาตัวนี้จะรักษาได้ชะมัดแก้พิษ พวกอสรพิษได้อย่าง ชนิดที่บอกว่ามหัศจรรย์นะ คือรีบขี้ขี้แล้วก็กำเอาตรงกลางแล้วก็ยัดเข้าปาก คุณจะตายหรือคุณจะกิน ถ้าคุณกินคุณก็รอดทำนองนี้แหละ แต่ว่าเยี่ยวนี่ลูกนี่เป็นสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐนะลูกนะ ถ้าใครกินสม่ำเสมอกินเป็นประจำ กินเอาตรงกลางเยี่ยวไม่ต้องกินมาก แต่ว่าถ้าเป็นโรคสมควรที่จะกินมาก หลวงปู่คำตัน ศิษย์หลวงปู่หรือหลวงตาบัวเราเนี่ย หลวงตาบัวยกย่องมากเลยนะหลวงปู่คำตัน บวชตอนแก่อายุเกือบห้าสิบแล้วบวชได้ผู้เฒ่า ภาวนาเก่งมากนี่แหละพระรูปนี้แหละหลวงตาก็หาบริขารให้นะ อืมท่านก็จะเก่งเรื่องนี้แหละเรื่องมูดเรื่องคูดเรื่องขี้เถ้าเรื่องดิน คือยาพิกัดยาพิกัด ยาพิกัดยาพิกัด พระเจ้าทรงบัญญัติไว้นะไม่ใช่ว่า ไม่ได้บัญญัติคือบัญญัติไว้เรื่องตายตัวเลย ยาตัวนี้ลูกหนึ่ง ใช้เป็นยาดม เอาทราย ทรายที่ดีๆนี่แหละทรายที่ร่อนอย่างดีนี่แหละ เอาตรงเงินที่ตรงทรายเนี่ย เอาใส่แก้วหรือเอาใส่นั่นน่ะ เอาใส่ไอ้ อะไรล่ะที่เก็บ เป็นขวดเป็นอะไรก็ก็ได้เยี่ยวใส่ เยี่ยวใส่ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเมื่อมันซึมเข้าสู่ทรายแล้วก็เทเยี่ยวออก แล้วก็หาอะไรปิดไว้เป็นยาดม ตัวนี้มันจะแก้สารพัดโรค เพราะโรคโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาเนี่ยมันจะเข้าสู่จมูกบ้างเยื่อตาบ้าง อย่างนั้น เยี่ยวตัวนี้หลวงปู่คำตัน จึง บอกเราลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่า เวลาที่เราเยี่ยว ใส่ทรายเนี่ย แล้วก็หาที่ปิดที่อะไรไว้ก็จะเป็นยาดมที่จะป้องกันโรคระบาดต่างๆนานาได้อย่าง มหัศจรรย์ที่สุดเลย ลูกทำไว้นะเยี่ยวใครเยี่ยวมัน ตัวนี้มันก็มีขวดมีอะไรเยอะอยู่ คือเยี่ยวใส่ให้มัน เต็มไว้ก่อนแล้วก็สักพักหนึ่งมันซึมก็สู่ทรายแล้วก็เทออกให้มันหมดให้มันเหลือแต่ ที่เยี่ยวที่อมทรายแล้วก็หาฝาปิดอย่างดี ตัวนี้จะเป็นยาวิเศษ โอสถที่วิเศษมากที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ เยี่ยวของตัวเองก็พยายามกินเรื่อยๆแต่ว่าต้นเยี่ยวอย่าไปกินไปกรองเอาไปตักเอาที่ตรงกลางเยี่ยว หมายถึงเยี่ยวออกช่วงออกตรงแรกอย่าพึ่งให้มันตกไปตรงดินปุ๊บแล้วก็กรองเอาตรงกลาง ปลายเยี่ยวก็ไม่ออกเพราะว่าตรงต้นเยี่ยวมัน ไม่สะอาดตรงปลายเยี่ยวมันก็ไม่สะอาดตรงกลางเยี่ยวจะสะอาด ขี้ขี้ตัวแรกเอาที่ออกมา มันก็ไม่สะอาดที่ตรงกลางจะสะอาดที่ตรงปลายจะไม่สะอาดคือต้นขี้ไม่สะอาด ปลายขี้ไม่สะอาดกลางขี้สะอาดนี่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ โอ้ถูกต้องดีงามหมดนะลูก ถือพ่อกินแต่เยี่ยวจากตัวเองในบาตรให้เขามาแต่ว่าขี้นี่ยังเพราะว่ายังไม่ได้เจออสรพิษที่กัด ยังไม่มีโอกาสกาสที่จะว่าจะได้ซัดตรงนี้เลยไง เพราะว่า เพื่อนหมู่คณะผู้ที่อยู่ป่าด้วยกัน เขาจะเอา อุจจาระ วันไหนที่มันแข็งหน่อยนี่ ก็จะเอาสักนิดหนึ่งเอาไปผึ่งแดดให้มันแห้ง พอผึ่งแดดมันแห้งนี่คือเอาใส่สังกะสีลูกใส่สังกะสี ลูกทำไว้นะ จะเป็นยาที่วิเศษมากนะ อืมตรงมันแห้งเราใส่สังกะสีไปผึ่งให้มันแห้ง แต่มันแห้งดีแล้วก็ไปย่างไฟ ย่างไฟแล้วก็เอาผ้าขาวห่อไว้อย่างดี สักสองสามชั้นหรือแล้วแล้วแต่ที่ความพอใจ อย่างนั้น น้ำร้อนแก้วหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่า โดนยาสั่งโดนคุณไสย ตักน้ำมาแก้วหนึ่ง จะน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ตามแล้วก็เอา ยาพิกัดตัวนี้หมายถึงขี้นี้ที่เราเตรียมไว้เสร็จ เอาจุ่ม เขย่าก็เขย่าให้ออกสักนิดหนึ่งแล้วก็กินตัวนี้ตัวนี้มันจะแก้พวก ยาสั่งคุณไสยคุณผีคุณคนหรือคุณอะไรได้อย่างมหัศจรรย์ คือของใครของมันลูกคือพ่อบอกลูกนั้นแล้วนะแต่ว่าลูกจะทำหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ทีนี้มันถึงขั้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่สมควรที่ลูกทุกคนจะต้องทำเป็นยาที่เลิศที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่คือสมัยก่อนนี่ยูกยานี่จะไม่มีหรือมีแต่หาก จะไม่มหัศจรรย์หรือไม่ทรงฤทธิ์ทรงเดชเหมือนยาของพระพุทธเจ้า ที่พวกมูดพวกคูดพวกเถ้าแล้วก็พวกดิน นั่นไปศึกษาดูในพระไตรปิฎกนี่บอกไว้อย่างละเอียดในการใช้ในการอะไร แต่พ่อก็จำหมดตอนนี้แหละที่ว่ามันชะมัดหน่อยก็คือเยี่ยวกับขี้นี่นะ ตัวนี้มันจะรวดเร็ว เร็วไวทันสถานการณ์ที่สุดเลย อยากจะพูดถึงที่ยาที่ ปู่ย่าตาทวด ที่พวกเราได้ช่วยกันมาก็มีน้ำมูก พวกน้ำมูกพวกนี่แหละ ที่เป็นยาที่วิเศษเวลาที่โดนมีดบาดมีดอะไรนี่ ดูมือพ่อนี่ไม่เกือบขาดนะก็เลื่อย เลื่อยของ พ่อกับแม่กำลังเลื่อยไม้อยู่เรามันก็ดื้อหน่อยนะก็เอาไปจับเลื่อยมันก็เลยเกือบขาดไปมันก็เยี่ยวพ่อก็เยี่ยวพ่อนั่นแหละเยี่ยวใส่มันก็จึงติดมันต่อกันมา นิ้ว กลาง เออนิ้วชี้นิ้วชี้มันจะไม่ไม่ไม่เท่ากันนะ ยังเป็นรอยเวอะหวะอยู่ ที่ตรงนิ้วชี้นี่นะเอาความดื้อนั่นแหละภาษาเด็กลูกก็ไม่ไม่ทราบ อ๋อสมัยก่อนไม่มีอยู่อยู่ยาลูกไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรนะลูกก็มีแต่ ต้นสาบเสือ มีแค่นั้นแหละใบมาเพราะมันเย็นปิดแล้วก็มัด ไว้พอเยี่ยวเสร็จก็เอาต้นนั้นมามัด นี่พูดถึงว่ายาในสมัยก่อน ดิน ขี้เถ้า ดินนี้ ดินนี้จะเอาคุกเลยนะที่พ่อมาคุกนี่ พวกแผลบาดแผลหรือมีอะไรมานี่ก็เอาดินมาคุกเลยมัดใส่ดินเลยนี่คือพ่อแม่ทำมาแต่นี่เป็นยาที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแต่ว่าพ่อแม่คงไม่ทราบนะก็ไม่ทราบตอนนั้นก็แต่ว่าต่อกันมาเนี่ยทำเป็นอภิโนต่อกันมาเนี่ยพวกเยี่ยวพวกอะไรนี่ เนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้นี่พอไปค้นดูนี่ในพระสูตรในใน รู้สึกว่าจะเป็นพระวินัยปิฎกหรือไงนี่นะนะนี่ลืมแล้วก็ ลืมถ้าใครจำได้ก็ไปไปค้นดูเท่านั้น พ่อลืมนะเพราะค้นดูนั้น นี่พระพระวินัยปิฎกหรือว่า พระอะไรนี่แหละอยู่ในพระสูตรไหนนี่แหละมัน พอศึกษาดูตั้งแต่นานแล้วลูกเนี่ยตัวนี้นะ เออเดี๋ยวนี้พอศึกษาดูแล้วก็เลยจำไว้จำไว้อ๋อ พวกยาสั่งยาอะไรนี่ มันสามารถที่จะช่วยได้หมดเลยที่จะแก้สารพัดโรคได้เลย เนี่ย ใครคิดว่าตัวเองโดนยาสั่งโดนโดนของโดนอะไร คือชะมัดเลยลูกนี่มหัศจรรย์ที่สุดเลยขี้ตัวเองนะลูกนะห้ามเอาขี้คนอื่นนะเพราะถ้าขี้คนอื่นแล้วธาตุมันไม่เข้ากันมันเหมือนกับพิษงูที่เอาพิษงูตัวนั้นใส่เข้าไปนั่นแหละคือพิษงูเห่าต้องเอาพิษงูเห่า เออพิษงูสามเหลี่ยมต้องเอาพิษงูสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเข้าไปคือว่าเซรุ่มมัน อันนี้เหมือนกันลูกเนี่ย เอาตรงวันไหนที่ว่ารู้สึกว่ามัน ขี้มันไม่ไหลเออขี้มันเป็นแห้งๆสักนิดหนึ่ง แล้วก็ เอามาสักนิดหนึ่ง สักนิ้วก้อยแล้วก็อะไรแล้วก็ไปใส่สังกะสีไว้ อ่าแล้วไปผึ่งแดดให้มันแห้ง มันจะหอมนะลูกนะคือพ่อทำพากันทำอยู่ในป่ากับหมู่อยู่ที่ภูเมืองน่าน หอม หอมระวังพวกหนูพวกอะไรมันจะเอาไปกินเพราะมันหอมผิดปกตินะถ้าไปตากผึ่งแดด ผึ่งแดดแล้วก็เอาไปย่างไฟมันจะหอมผิดปกตินะลูกนะมันไม่เหมือนไม่ไม่มีรสชาติหรือไม่มีกลิ่นของพวกอุจจาระเลยนะลูกนะนี่คือคือพูดให้ลูกฟังในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่ว่าสัพพดีสีบดลหรือว่ามุไอ้พูดมันน่าเกลียดนี่คือเป็นยาที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดเลย เยี่ยวก็เหมือนกัน ต้นเยี่ยวอย่าไปเอาเพราะว่ามันไม่สะอาดเอาตรงกลางเยี่ยวปลายเยี่ยวก็อย่าไปเอาแต่ว่าเยี่ยวมันจะหมดแล้วแล้วก็หยุดไม่ไม่เอาตรงนั้น แล้วเราก็เอาทรายเอาทรายมาเอาทรายมาแล้วก็เอาไว้ใน ขวดหรือเอาไว้ในพวกไอ้ขันพวกกะลาก็ได้ อืมนั่นแหละแล้วก็เทใส่ให้กะให้มันซึมก็สักพักหนึ่ง ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาเทเยี่ยวทิ้งแล้วก็เอาทรายที่เหลือใส่ขวดใส่อะไรแล้วก็เป็นยาดมตัวนี้มันจะสามารถที่จะทำให้ฆ่าเชื้อในโพรงจมูก ลูกลองนึกดูนะลูกพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แม้แต่หยอดตาหรืออะไรนี่ ก็เป็นผลดีชะมัดเลยนะ นี่สระผมเอออะไรมีทุกอย่างนะในเรื่อง เยี่ยวตัวนี้นะนี่หลวงพ่อหลวงพ่อชาสุภัสโสนี่หลวงพ่อชาสุภัทโทนี่ ท่านก็พิจารณาเรื่องยาที่พระเจ้าทรงบัญญัติ ก็เลยมาพิจารณาดูอุ้ยอย่างนั้น ถ้ายานี้เลิศนี่ประเสริฐนี่เราเราก็จะไม่ฉันอาหาร นี่ แล้วหลวงหลวงพ่อชานี่ตอนใหม่ๆนี่เขาก็ยังไม่ได้ทรงมรรคทรงผลใช่ไหมล่ะ อ้าว แล้วก็ไม่ทราบเลยว่าไอ้พวกมูดพวกคูดหมายถึงพวกขี้กับเยี่ยวนี่มันมันอาศัยอาหาร อาศัยน้ำและอาศัยอาหารที่เป็นของหยาบ ที่เรากินเข้าไปแต่นี่หลวงพ่อชาไม่ทราบว่าจะไปกินขี้กินเยี่ยวของตัวเองเหมือนกับพวกกบพวกเขียด ก็เลยขึ้นบนภูเขาที่พ่อเคยพูดให้ฟังได้อาศัยเยี่ยวกับขี้ของตัวเอง ประทังชีวิตไป ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่นะท่านว่า เพราะว่าสิ่งนี้ ถ้าพูดถึงนะลูกนะคือว่า ถ้ามันไม่สะอาดแล้วมันจะไหลออกมา พอฉันปั๊บไหลปั๊บเลยฉันปั๊บไหลปั๊บนี่พอนานเข้านี่ฉันปั๊บไหลปั๊บฉันปั๊บไหลปั๊บเพราะมันไม่มียาเข้าไป ไม่มียาพวกอาหารเข้าไปไม่มียาที่เป็นน้ำเข้าไปมันอาศัยยาตัวเก่าลูกต้องเข้าใจนะว่าสิ่งที่ไม่ดีมันถูกขับออกมา แต่จะมันมันจะไม่ขับออกมาสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีโดยถ่ายเดียวมันก็มีสิ่งดีติดติดออกมาด้วย อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติให้เอาตรงกลางมัน ตอนแรกหัวมันไม่ดีเอาตรงกลางมัน ปลายมันก็ไม่ดีขี้ก็เหมือนกันเยี่ยวก็เหมือนกันนี่ขอให้ลูกเข้าใจนะพึงพากันทำไปเลยเพราะว่ายุคโควิด สิบเก้า นี่เข้ามาแล้วนี่มันหนักซะกันนะลูกนะ คือไม่คิดว่ามันจะ จางหายไปง่ายๆนี่เขากำลังลุ้นสิบสาม